ปี สองพัน จนถึงปี สองพันห้า เป็นปีที่วิดีโอเกมคอมพิวเตอร์เริ่มมีการพัฒนาจาก สอง มิติไปเป็น สาม มิติมากยิ่งขึ้น ไม่ว่าจะเป็น Counter-Strike หนึ่งจุดหก ปี สองพัน จี ที เอ สาม กับ Max Payne ในปี สองพันหนึ่ง Half-Life สอง ปี สองพันสี่ และ Resident Evil สี่ ในปี สองพันห้า
Hang on, sweetheart.
ซึ่งเกมทั้งหมดที่ผมกล่าวมานั้น ผมไม่เคยได้เล่นเลยในตอนเด็กๆ ยังไม่รู้การมีตัวตนของเกมเหล่านั้นเลยด้วยซ้ำไป อินเทอร์เน็ตก็เช่นกัน ยังไม่รู้เลยว่ามันคืออะไร คอมพิวเตอร์ที่ใหม่ที่สุดของผมในตอนนั้น ก็ยังเป็นคอมจอหลังเต่าอยู่เลย และมีเพียงแค่เครื่องเดียวด้วยในบ้าน ไม่ต้องถามถึงสเปคเลย เพราะผมก็ลืมไปแล้ว แต่ที่แน่ๆ คือเล่นเกมที่ผมพูดมาก่อนหน้านี้ไม่ได้แน่นอน แล้วตอนนั้นผมเล่นอะไรล่ะ ในเมื่อไม่มีอินเทอร์เน็ต แล้วเล่นอะไร พวกคุณเคยได้ยินเสียงนี้ไหมครับ เสียงที่ทุกคนได้ยินอยู่นั้น คือเสียงเปิด Windows เอ็กซ์ พี นั่นเองครับ ซึ่งเป็น Windows รุ่นที่มีผู้ใช้งานมากที่สุดในปี สองพันหนึ่ง คอมพิวเตอร์เครื่องแรกที่ผมได้เห็นในบ้านก็ใช้ระบบปฏิบัติการ Windows เอ็กซ์ พี นี่แหละครับ และเกมคอมพิวเตอร์เกมแรกๆที่ผมได้เล่นก็มาจากคอมพิวเตอร์เครื่องนี้ และสวัสดีทุกคน ผม LongLenLao จะพาทุกคนย้อนกลับไปเล่นเกมคอมพิวเตอร์บนจอคอมหลังเต่าของผมกันครับ Virtua Cop สอง พัฒนาโดย Sega และ Sega เอ เอ็ม ทู วางจำหน่ายเดือนกันยา ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า ในตู้เกมอาร์เคด และต่อมาได้นำมาลงเครื่องเล่นเกม Sega Saturn ในเดือนพฤศจิกายน ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก และลงบน พี ซี เดือนพฤศจิกายน ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด บนเครื่องเกม Dreamcast มีนาคม ในปี สองพัน เกมเป็นแนว Rail Shooter หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า Light Gun Shooter เป็นเกมแนวยิงปืนที่จะให้ผู้เล่นเคลื่อนที่ไปตามเส้นทางที่กำหนดไว้ล่วงหน้า โดยไม่สามารถควบคุมทิศทางการเคลื่อนที่ของตัวละครได้ แต่สามารถควบคุมทิศทางการยิงปืนได้เท่านั้น ตัวเกม Virtua Cop สอง นั้น ในแต่ละเวอร์ชันจะมีกราฟิกที่แตกต่างกันตามประสิทธิภาพของเครื่องเล่นเกมนั้นๆ เกมมีสองโหมดหลักๆนั่นก็คือ โหมดเนื้อเรื่อง และโหมดฝึกยิง เนื้อเรื่องจะพาไปติดตามสองคู่หูตำรวจอย่างไมเคิลฮาร์ดี้หรือเรดกับเจมส์คูลหรือชื่อเล่นสมาร์ตี้ และสมาชิกตำรวจสาวคนใหม่เจเน็ตมาเชลหรือชื่อเล่นเจเน็ตในช่วงกลางวันแสกๆได้เกิดเหตุการณ์ปล้นร้านเครื่องเพชรครั้งใหญ่ขึ้นจึงเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ตำรวจทั้งสามนายต้องออกปฏิบัติการปราบปรามเหล่าร้ายอีกครั้งหนึ่งตัวเกมจะมีทั้งหมดสามด่านให้เข้าไปทำภารกิจซึ่งสามารถเลือกที่จะไปด่านไหนก่อนก็ได้โดยแต่ละด่านก็จะแบ่งตามความยากง่ายตั้งแต่ด่านที่หนึ่งที่ง่ายที่สุดด่านที่สองปานกลางและด่านสุดท้ายยากที่สุด ในส่วนของเนื้อเรื่องผมก็ไม่ได้สนใจเนื้อเรื่องมากขนาดนั้นเอาแต่จะยิงโจรอย่างเดียวมารู้จริงๆก็หลังจากนั้นอีกหลายปีว่าเกมนี้มีเนื้อเรื่องด้วย แถมตอนนั้นผมยังไม่เคยเล่นเกมภาคแรกเลยด้วยซ้ำส่วนภาคสามก็ไม่ได้ลง พี ซี เพราะเป็นเกมเฉพาะของตู้อาร์เคด Mummy Maze Deluxe เผยแพร่เมื่อปี สองพันสอง บนระบบ Windows โดย PopCat Games ซึ่งต่อมาพวกเขาจะได้ทำเกม Plants versus. Zombies ที่ทุกคนได้รู้จักกันครับ แต่ย้อนกลับมาก่อน Mummy Maze เป็นเกมไขปริศนาที่มีฉากเป็นธีมอียิปต์ แนวเกมเป็นเกมแบบผลัดกันเล่นเป็น turn เกมจะให้เราช่วยเหลือนักสำรวจที่อยากจะตามหาสมบัติในพีระมิดทั้ง สิบห้า ที่ ในระหว่างทางเราก็ต้องคอยระวังมัมมี่ไม่ให้มาทำร้ายเราได้ ตัวเกมจะมีทั้งหมด สิบห้า ด่านต่อพีระมิดหนึ่งที่ รวมๆก็จะประมาณเอ่อสองร้อยยี่สิบห้า ด่านนั่นเองครับ ซึ่งผมยอมรับเลยว่าตอนเด็กผมเล่นไม่ถึงจริงๆ แค่พีระมิดที่แรกก็ทำให้ผมปวดหัวไปมากแล้ว The House of the Dead พัฒนาโดย Sega เอ เอ็ม วัน เผยแพร่โดย Sega ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ผู้เล่นจะได้รับบทเป็นโทมัสโลแกน และ จี สองเจ้าหน้าที่หน่วย เอ เอ็ม เอส ที่ต้องต่อสู้กับกองทัพซอมบี้ที่เกิดจากการทดลองของดรคิเรียน โทมัสและ จี จึงต้องเข้าไปหยุดแผนการร้ายของดรคิเรียน และช่วยเหลือโซเฟียริชาร์ดคู่หมั้นของโทมัสให้ออกมาให้ได้ ระบบการเล่นของเกมนี้เป็นเกม rail shooter ที่จะคล้ายกับเกม Virtua Cop แต่เป็นจากโจรมาเป็นซอมบี้แทนที่มีความสามารถพิเศษต่างๆ เช่น ตัวถือขวาน ซอมบี้ที่บางทีจะพุ่งชาร์จมาหาเรา หรือไม่ก็โยนถังใส่ ตัวถือเลื่อยที่จะพุ่งเข้ามาหาเรา ซอมบี้ลิงที่จะมีความว่องไวในการเคลื่อนที่ กบกับหนอนที่จะมีขนาดเล็กที่ยากต่อการยิงให้โดนตัว และในตอนที่ใกล้จะจบด่าน ผู้เล่นจะได้ต่อสู้กับบอสประจำด่านนั้นๆอีกด้วย ต่อมาก็ได้มีการทำรีเมคของเกมนี้โดย Mega Pixel Studio และ Forever Entertainment สลับเล่นบน Nintendo Switch PlayStation สี่ Stadia Windows Xbox One ในช่วงเดือนเมษายน ปี สองพันยี่สิบสอง Xbox Series เอ็กซ์ เอส ในเดือนกันยายน ปี สองพันยี่สิบสอง และ PlayStation ห้า ในเดือนมกราคม ปี สองพันยี่สิบสาม Zuma Deluxe พัฒนาโดย PopCat Game จำหน่ายครั้งแรกบน Microsoft Windows ในปี สองพันหนึ่ง เป็นเกมยิงจับคู่สีลูกบอล ผู้เล่นจะได้ควบคุมรูปปั้นหินกบ เพื่อยิงลูกบอลให้ครบ สาม ลูกขึ้นไป เพื่อกำจัดลูกบอลทั้งหมดบนหน้าจอ ก่อนที่ลูกบอลจะเคลื่อนไปถึงหัวกะโหลกสีเหลือง และเกมจะ over ทันที โดยบางลูกบอลก็จะมีความสามารถพิเศษ เช่น slow การกลิ้งของลูกบอลได้ หรือไม่ก็ทำให้ลูกบอลนั้นหมุนกลับไปในช่วงขณะหนึ่ง หรือลูกบอลที่สามารถทำให้ระเบิดได้ Insaniquarium Deluxe วางจำหน่ายเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม ปี สองพันหก พัฒนาและจัดจำหน่ายโดย PopCat Games และ Electronic Arts เกมจะให้เราดูแลบ่อเลี้ยงปลา โดยให้อาหารเหล่าปลาต่างๆ และปลาจะให้เหรียญและเพชรกับเรา ซึ่งสามารถใช้เงินที่ได้รับมานำไปซื้ออุปกรณ์อัปเกรดบ่อเลี้ยงปลา และไข่ที่จะฟักเป็นสัตว์เลี้ยงใหม่ๆ ซึ่งโดยสัตว์เลี้ยงเหล่านี้ก็จะมีความสามารถพิเศษ ช่วยให้เราสามารถสะสมเหรียญหรือป้องกันการบุกรุกของมนุษย์ต่างดาวได้ ที่จะบุกมาในบ่อเลี้ยงปลาของเราในบางช่วง The Lost Viking เป็นเกม Action Adventure และปริศนาที่มีการเล่นแบบ สอง มิติ พัฒนาโดย Silicon and Synapse ปัจจุบันเปลี่ยนชื่อมาเป็น Blizzard Entertainment ที่เรารู้จักกันนั่นเองครับ เผยแพร่โดย Interplay และจำหน่ายครั้งแรกบน Amiga DOS Mega Drive และ Super Famicom ในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม เกม The Lost Viking เป็นเรื่องราวของไวกิ้งทั้ง สาม ที่มีชื่อว่าบาล็อก เอริก และโอลาฟ ที่ถูกมนุษย์ต่างดาวลักพาตัวไป พวกเขาจะต้องร่วมมือกันเพื่อหาทางกลับบ้านโดยผ่านด่านต่างๆ ที่เต็มไปด้วยอันตรายมากมาย รูปแบบการเล่นของเกมนี้จะต้องควบคุมไวกิ้งทั้ง สาม คน แต่ละคนก็จะมีความสามารถพิเศษที่แตกต่างกัน เพื่อรับมือกับศัตรูที่ตามสถานการณ์ เกมนี้ผมจำได้ลางๆว่าเคยเล่น แต่เล่นได้แค่แป๊บเดียว เพราะผมมาตายไก่เล่นบนยานบ่อยมาก และผมก็ไม่ได้เล่นอีกเลย แต่ก็เป็นอีกเกมที่ผมได้เคยสัมผัสในยุคนั้นครับ Seek the Geek เกม puzzle ที่พัฒนาโดย Sidewalk Software วางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า สำหรับระบบปฏิบัติการ เอ็ม เอส DOS เนื้อเรื่องจะเล่าถึงเผ่าพันธุ์ที่เรียกว่า Geek ซึ่งมีความเฉลียวฉลาดทางคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และทฤษฎีต่างๆ แต่กลับมีปัญหาในการใช้ชีวิตประจำวัน ซึ่งเราก็ต้องคอยช่วยเหลือเขาในการออกตามหาเห็ดด้วยวิธีต่างๆ ที่ครอบครัวของเขาต้องการกลับมาให้ได้ และนี่ก็คือเกมทั้งหมดบนคอมจอหลังเต่าของผมที่ผมได้เล่นในตอนเด็กๆครับซึ่งใครเคยได้เล่นเกมไหนนั้นก็สามารถมาตอบคอมเมนต์กันได้นะครับ และขอบคุณผู้ติดตามจำนวน สองร้อยห้าสิบสาม คนที่มาติดตามผมเอาจนผมตั้งตัวแทบไม่ทันเลย รู้สึกขอบคุณไปอย่างมากจริงๆครับ และไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปครับ